สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะ 11 นาฬิกาโดยประมาณกว่ามาสักเล็กน้อยนะคะ ช่วงเวลาของรายการรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวทางสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ค่ะ ดิฉันศิยาธรเชมณีดำเนินรายการนะคะ ร่วมพูดคุยกันได้ค่ะในเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายตรงนี้ในช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คุยกันสบายๆเอาเป็นว่า หลายคนบอกว่ากฎหมายนั้นก็ไม่ได้ง่ายนะ แต่ในรายการของเราเราจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าง่ายนะคะ ส่วนบางเรื่องที่เราบอกว่าเอ๊ะมันก็จะต้องมี ขั้นตอนวิธีการหลักการที่อีกระดับหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็ไปว่ากันนอกรอบได้นะคะ เอาเป็นว่าความรู้พื้นฐานทางด้านกฎหมายคุยกันให้ความรู้กันในตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงผู้ฟังนะคะ สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายได้ด้วย 074558777 แล้วก็ 074558888 ค่ะ วิทยากรวันนี้ค่ะ อาจารย์อำนวยอินทสโรนะคะ จะแนะนำว่าอย่างดี เป็นอาจารย์เกษียณ แต่ก็ยังกลับมา
ครับ
ทำงานยังทำหน้าที่สอนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มอ.
ครับ
หาดใหญ่นะคะ
ก็ยังเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะนิติศาสตร์
ค่ะ
ก็เกษียณไปเมื่อวันที่
คือเสียง
30 กันยาที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังช่วยสอนอยู่ครับ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่า คนที่เป็นแฟนรายการนี้นะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเสียงอาจารย์อำนวยอยู่นะคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็พักใหญ่หายไป
<laughs> หายไป
นะคะ วันนี้โอกาสดีนะคะอาจารย์ได้กลับมาพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
และก็แน่นอนถ้าใครเป็น แฟนรายการของอาจารย์อำนวย <laughs> อาจารย์หัวเราะตั้งไว้ก่อนแล้วเลย ก็รู้เลยว่าอาจารย์จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ครับ
นานๆทีได้คุยกับอาจารย์อำนวยนะคะก็ต้องเปิดทางให้ในเรื่องที่อาจารย์ถนัดละค่ะอาจารย์
ครับ ตามจริง ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับก็เรื่องหนึ่งที่เรา
ค่ะ
บอกว่าน่าจะเป็นปัญหาน่าจะต้องมีการแก้ไขมีการปรับปรุงก็คือในเรื่องของการเคารพ
อืม
ของชาวบ้านเนี่ยนะการเคารพกฎหมายของชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นหลายเรื่องหลายกรณีที่ชาวบ้านเนี่ยละเลยนะฮะรวมถึง ไม่ว่าจะเป็นการขับรถจราจรพรบกฎหมายจราจรทางบกอะไรพวกเนี้ยนะฮะการใช้ถนนหนทางของผู้ใช้รถของผู้ใช้ถนนเนี่ยเราจะเห็นว่ายังมีอะไรยังมีข้อบกพร่องยังมีการละเมิด หลักกฎหมายอยู่เยอะนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เป็นที่มาอันหนึ่งที่ ในรายการรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวเนี่ยนะซึ่งเวลาผมมาออกรายการเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเมือง
ค่ะ
นะ ก็แน่นอนนะครับการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของชาวบ้านนะการเมืองเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้าน
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ย น่าจะให้ความสำคัญ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยก็ต้องพูดถึงนักการเมือง
อืม
นะพูดถึง อะไรพูดถึง วัฒนธรรมทางการเมือง
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย ในขณะนี้ในเวลานี้ขณะนี้เราจะเห็นว่า บ้านเมืองเนี่ยค่อนข้างที่มีความเห็น ที่แตกแยกออกไปเป็น
แตกแยกนะคะ ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็สองกลุ่มแล้วล่ะ
ค่ะ
นะถ้าเราดูในสื่อดูในข่าวดูปรากฏการณ์ทางสังคมเราจะเห็นว่า กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ใน ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบัน
อืม
นะก็คือถ้าเห็นว่า อันหนึ่งก็คือ นปช.
ค่ะ
นะที่สนับสนุนรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มกปปส.
ค่ะ
นะเพราะนั้นทั้งสองกลุ่มเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีจุดเหมือนจุด ร่วมอยู่อันหนึ่งก็คือทั้งสองกลุ่มเนี่ยพูดเรื่องของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า แม้ว่าจะเป็นเหรียญเดียวแต่
สองหน้าอืม
สองด้านนะฮะเหรียญเดียวสองด้านแต่ในเนื้อในหรือในสาระสำคัญของกลุ่มการเมืองเหล่านี้ หรือกลุ่มประชาชนที่พูดถึง เรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผมว่าเป็นจุดร่วมอันหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนนะแกนนำทั้งสองกลุ่มเนี่ย ก็พูดในเรื่องที่ จะเป็นประโยชน์กับกลุ่มตัวเองนะฮะเพราะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองกลุ่มพูดอยู่ซ้ำๆเหมือนกันก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าดูในกฎหมายเราเห็นว่า รัฐธรรมนูญปี 40 พูดไว้ในมาตรา 3 ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นทางศาลทางคณะ
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีแล้วก็ทาง สภานะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าใน อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยเนี่ยซึ่งก็เป็นที่รู้กันเนี่ยก็มีด้วยกัน3เรื่อง3ด้าน
ค่ะ
นะเรื่องแรกก็คืออำนาจทางด้านบริหาร นะอำนาจบริหารก็คือผู้ที่รับผิดชอบที่เป็นประมุขโดยตรงก็คือนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ ก
บัญญัติกฎหมายร่างกฎหมายค่ะ
ารบัญญัติกฎหมาย ก็คือสภาก็คือรัฐสภา
ค่ะ
นะฮะ อันที่3ก็คือศาลนะใช้อำนาจในทางด้านตุลาการในการพิจารณาคดีอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยพูดถึงเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแน่นอนก็คือที่เป็น ภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือเป็นการปกครองของชาวบ้านโดยชาวบ้านและก็เพื่อชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นการปกครองของชาวบ้านก็คือกฎหมายแต่ละฉบับหรือหลักเกณฑ์กติกาของสังคมอะไรทุกเรื่องเนี่ยต้องมาจากชาวบ้าน
อืม
นะแล้วผู้ที่จะใช้อำนาจรัฐตามกฎหมายเหล่านั้นก็ต้องเป็นบุคคลที่มาจากชาวบ้านเช่นนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
ประธานรัฐสภาต้องมาจากการเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเพื่อชาวบ้าน
อืม
นะ นักการเมืองนะผู้แทนราษฎรรัฐสภาอะไรต่างๆปฏิบัติหน้าที่ในหลักการสำคัญอันหนึ่งก็คือปฏิบัติการเพื่อเป็นประโยชน์ของชาวบ้าน
ค่ะ
เพราะนั้นนี่ก็คือแก่นหรือสาระสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เราบอกว่าเป็นการปกครองของชาวบ้านนะโดยชาวบ้านและก็เพื่อชาวบ้าน เพราะนั้นในหลักการของ ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันและในหลักการของผู้ชุมนุมประท้วงมวลประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยก็พูดอยู่ในหลักการร่วมกันอันหนึ่งก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยดีอยู่แล้วต้องมีการเลือกตั้งอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าต้องปฏิรูป
อืม ก่อนที่จะเลือกตั้ง
ก่อน ที่จะเลือกตั้ง
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านอย่างชาวบ้านโดยทั่วไปหรือชาวบ้านอย่างผมอย่างคุณศยาธรเนี่ย ก็คือต้องฟังข้อมูลหลายด้าน นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องฟังข้อมูลหลายด้านว่า
อืม
ความเห็นของกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มีความเห็นอย่างไร
ค่ะ
นะแล้วมันอยู่ในหลักอยู่ ในสาระสำคัญของการที่จะแก้ไขปัญหาอยู่ในหลักสำคัญของการที่จะบ้านเมืองมันเดินไปได้หลักสำคัญของการปกครองเป็นอย่างไรอีกกลุ่มหนึ่งเราก็ต้องดูนะเราก็ต้องรู้ว่า
อืม
เขามีเหตุผลมีเหตุ การอย่างไรที่จะบอกว่าต้องให้มีการปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งอะไรพวกเนี้ยนะเพราะนั้นผมว่ามันเป็น หน้าที่อันหนึ่งที่ ชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยต้องตรับสับฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ในความเข้าใจหรือในการรับรู้รับทราบเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะบอกว่าความเห็นกลุ่มนี้ถูกความเห็นกลุ่มนี้ผิด
อืมใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราดูแก่นดูสาระสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นหลักการสำคัญที่ผมกล่าวนำเมื่อกี้บอกว่าเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามแล้วก็ตอบตรงไปตรงมาว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะในเนื้อในหรือในแก่นของมันจริงๆเนี่ยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนหรือยัง
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าได้มีการติดตาม ทางสื่อติดตามข่าวอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะคำกล่าวของกลุ่มการเมืองว่าเป็นระบบพรรคการเมืองทุนสามานอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่จะ นำมาพิจารณาว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จอย่างไร แต่ว่าในหลักการที่อยากจะ พูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ตั้งคำถามแบบภาษาชาวบ้านว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและก็เพื่อประชาชนแล้วในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการปกครองอย่างนี้หรือไม่
อืม
นะฮะเพราะนั้นผมเข้าใจว่า มันน่าจะตอบได้
ค่ะ
นะเพราะนั้นในเหตุผลของอะไรคณะกรรมการกปปส.เหตุผลของกลุ่มการเมืองที่เราเรียกว่าคนเสื้อแดงหรือนปช.อะไรพวกนี้ ในข้ออ้างอะไรต่างๆอย่างนี้เราต้องนำมาพิจารณานำมาวินิจฉัยว่าเราเห็นด้วยกับฝ่ายไหนเราเห็นด้วยว่า
อืมอืม
สิ่งที่ถูกมันคืออะไรสิ่งที่ผิดมันคืออะไรนะแต่ว่าในหลักการแน่นอนว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่เลวน้อยที่สุด
ค่ะ อืมค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอะไรหลายๆตัวที่จะทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของสังคมใดประเทศใดมีประสิทธิภาพหรือไม่มันต้องอยู่ที่ชาวบ้าน
อืมอืมค่ะ
มันอยู่ที่ประชาชนในสังคมนั้นๆนะฮะเพราะนั้นในสิ่งที่ผมพูดอยู่ตลอดในรายการวิทยุเนี่ยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็คือการปกครองที่ชาวบ้านปกครองตัวเองได้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ทั้งสองฝั่งตอนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาก็เลือกการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทุกคนคือทั้งสองฝั่งมีจุดยืนตอนนี้
แต่ก็ คื อข้อเสีย คือข้อเสียของแกนนำหรือข้อเสียของนักการเมืองหรือข้อเสียของ ระบบพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามีจุดร่วมอันหนึ่งทั้งไม่ว่ากลุ่มไหนนะฮะ จะพูดในสิ่งที่ตัวเองได้
อืมอืม
แต่สิ่งที่ตัวเองเสียหรือเป็นข้อด้อยของกลุ่มตัวเองเนี่ยไม่พูด
อันนั้นเป็นปกติของมนุษย์นะ
ผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยมันต้องได้ฟังข้อมูลครบถ้วนรอบด้าน
รอบด้านค่ะ
นะไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าพูดในส่วนที่ตัวเองคิดว่าจะได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการล้างสมอง
อืม
เป็นเรื่องของการปลุกปั่นเป็นเรื่องของการนำมวลชนที่เราเรียกว่าม็อบเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งตรงนั้นผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการให้ความรู้ในระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกับชาวบ้านแต่เป็นการ อะไรเป็นการที่จะ ให้ได้มาซึ่งกลุ่มบุคคลสนับสนุนตนโดยขาดข้อมูลอะไรที่สำคัญ
ค่ะ งั้นก็คงจะต้องให้ประชาชนทำหน้าที่ของตัวเองในการ
นะฮะ ใช่
ค้นหาข้อมูลเอาเองเพราะว่า
ใช่ ใช่
แน่นอนว่าทั้งสองฝั่งตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกเหมือนเซลล์ขายของอาจารย์ก็พูดแต่ของดีใช่ไหมคะพูดแต่สิ่งที่สินค้าตัวเองดีอย่างไรคงไม่บอกข้อด้อยของสินค้าอยู่แล้ว
อ่า คือ คือ คือผมเชื่อว่าชาวบ้านหรืออย่างผมอย่างคุณสยาธรเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้อง ต้องศึกษาติดตามต้องหาข้อมูลว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบ้านเราในปัจจุบันเนี้ยมันเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ครบถ้วนรอบด้านหรือยัง
ต้องหาข้อมูลเองด้วยอาค่ะ อืม ค่ะ
แล้วข้ออ้างของกลุ่มนั้นเนี่ยมีเหตุผลไหมข้ออ้างของกลุ่มนี้มีเหตุผลไหม
ค่ะ
นะอย่างข้ออ้างที่อย่างที่บอกว่ามันตรงกันอยู่ข้อหนึ่งก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยก็พูดถึงเรื่องของการปกครอง
อืม ค่ะ แบบประชาธิปไตย
ใน ระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าต้องมีการเลือกตั้งแต่กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าต้องมีการปฏิรูป
ค่ะ ก่อนเลือกตั้ง
ก่อนจริง
ก็คือทั้งสองฝั่งยอมรับการเลือกตั้งทั้งสองฝั่ง
แล้ว คือแน่นอนว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เราเรียกว่าการปกครองแบบตัวแทน
อา ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นในหลักการสำคัญอันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของชาวบ้านโดยทั่วไปที่จะทำการศึกษานะทำการติดตามข่าวว่า
อืม
กลุ่มนั้นเป็นยังไงเลือกคนเป็นยังไง แล้วในเหตุการณ์ปัจจุบันมีการทุจริตคอร์รัปชันมีการอะไรต่างๆเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะซึ่งผมว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอะไรเป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งของชาวบ้านในการที่จะรับรู้รับทราบแล้วก็มีส่วนร่วมในทางการเมือง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดชาวบ้านมีส่วนร่วมในทางการเมืองมีการตรวจสอบนักการเมืองมีการติดตามว่านักการเมืองคนนั้นกลุ่มนั้นทำอะไรบ้างเป็นอย่างไรผมเชื่อว่า นักการเมืองกลัวที่สุดก็คือชาวบ้านไม่เลือก
อา
นะเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านที่จะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยถ้าใช้ดุลพินิจใช้เหตุผลของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการพัฒนาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอีกขั้นหนึ่ง
อื
นะเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย
มๆๆ
ชาวบ้านได้ยินคำคำหนึ่งก็คือการปฏิรูป
ค่ะ
ตามจริงการปฏิรูปมันมีมัน
มานานแล้วได้ยินมานานแล้วค่ะค่ะ
มานานแล้ว นะเพราะนั้นเนี่ยการปฏิรูปเนี่ยมันจะปฏิรูปอะไรแน่นอนว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรเกษตรกรรม
ค่ะ
แต่ว่าน่าแปลกว่าไม่มีที่ดินทำกิน
อืม <chuckles> ค่ะ
นะ สิ่งนี้มันต้องมีการปฏิรูป การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมันต้องปฏิรูป
อืม
นักการเมืองมันต้องปฏิรูปนะระบบการเมืองมันต้องปฏิรูปพรรคการเมืองมันต้องปฏิรูปเพราะนั้นเนี่ยที่เราบอกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยระบบพรรคการเมืองในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นประชาธิปไตยหรือยัง
อืม
ผมเชื่อว่าพรรคหนึ่งเนี่ยมันจะมีนายทุน
ค่ะ
พรรคหนึ่งเนี่ยผู้ที่เป็นนายทุนของพรรคเนี่ยสามารถที่จะสั่งให้สมาชิกในพรรคเนี่ย เดินไปทางไหนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกฎหมายฉบับไหนเป็นยังไงเนี่ยได้เลย
นี่ทำคำนี้ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนนะคะอาจารย์เป็นตัวแทนของพรรคการเมือง
ใช่ก็คือพรรคการเมืองเป็นตัวแทนของนายทุนพรรคการเมืองในปัจจุบันพูดอย่างไม่เกรงใจนะฮะพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็คือพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ รับใช้นายทุน
รับใช้นายทุนพรรคการเมืองเพราะนั้นนายทุนพรรคการเมือง
นักการเมืองก็รับใช้พรรคการเมืองอีกทีหนึ่งตกลงใครรับใช้ประชาชนอาจารย์
คือมันกลายเป็นว่าพรรคการเมืองเนี่ยรับใช้ ทุนของนักการเมือง
นายทุนอา
แต่ว่าพรรคการเมืองไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องของชาวบ้านไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าการปฏิรูปที่จะมีในอนาคตหรือจะเป็นอย่างไรเนี่ยจะเลือกตั้งพบกันครึ่งทางปฏิรูปก่อนหรือเลือกตั้งก่อนแล้วปฏิรูปอะไรก็ตามแต่ผมว่าให้มันพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาของชาวบ้านเถอะ
อืม อืมอืม
นะอย่างที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายพิสิทธิ์ที่กำลังเดินสายที่จะ หาแนวร่วมที่จะพูดคุย มันจะมีอะไรก็ตามแต่นะผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องของการหาทางออกให้กับประเทศเนี่ยมันดีหมดอ่ะ
ค่ะ อืม
นะตอนนี้อย่าไปพูดว่าตรงนั้นขัดกฎหมายตรงนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้ขัดรัฐ คือกฎหมายเนี่ยมันแก้ได้มันทำได้มันปรับได้เพราะนั้นสิ่งไหนก็ตามที่ทำแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับประเทศเกิดประโยชน์กับชาวบ้านเพราะว่าในขณะนี้เราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจ
ค่ะค่ะ
นะการเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ย
มันแย่ลงนะคะอืม
มันแย่มากนะมันแย่มากแล้วมันเป็นภาวะวิกฤตของประเทศที่ผมอายุ60กว่าปีเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ในลักษณะอย่างนี้ นะแล้วมีการประท้วงตั้ง6เดือนกว่าในขณะที่รัฐบาล
ค่ะ
หลังจากยุบสภาแล้วถามว่า รัฐบาลได้ทำอะไรที่เป็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างที่จะดูแลชาวบ้านอะไรต่างๆไม่มีเลย
ก็ยัง อืม
นะเพราะนั้นผมว่าในภาวะการอย่างนี้ใครก็ได้คิดอะไรก็ได้ที่เป็นการช่วยเหลือให้สังคมให้ประเทศเนี่ยมันไปเดินได้มันอยู่ในสภาวะที่เป็นปกติผมว่าก็ดีทั้งนั้นแหละอย่าไปพูดเลยว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญตรงนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
คือในขณะนี้ผมมองว่าเรามองวัตถุประสงค์สุดท้ายของสังคมเนี่ยเพื่อที่จะให้ประเทศมันไปได้ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์ยืดเยื้อยาวนานกันมา
นะ
นานมากขนาดนี้นะคะสำหรับความขัดแย้งทางการเมืองในบ้านเราก็ไม่เฉพาะว่ามี2กลุ่มอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่มีแค่กปปสกับนปชเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
ยังมีกลุ่มอื่นที่เขารู้สึกว่าตัวเองยังไม่เข้าข้างใดเนี่ย
ก็เยอะนะมี คือคนกลางๆก็เยอะนะ
เลยมาจนถึง เนี่ยค่ะกำลังจะถามอาจารย์ว่าคนกลางๆที่ยังไม่เลือกฝั่งเนี่ยแต่เขาก็มีจุดยืนของเขาเนี่ยมาจนถึงณปัจจุบันนี้ควรเลือกฝั่งหรือยังหรือว่ายังคงมีจุดยืนที่เป็นตรงกลางอยู่เหมือนเดิม
คือผมเข้าใจว่า จะเลือกอย่างไรก็ได้แต่ว่าการเลือกในตรงนั้นมันต้องมีเหตุผลว่าแนวนโยบายหรือหลักการของกลุ่มนี้
อืม
มันเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านหรือยัง
ค่ะ
มันเพื่อประโยชน์ของคนคนเดียวไหมเพื่อประโยชน์ของพรรคพรรคเดียวไหมเพื่อประโยชน์ของกลุ่มทุนกลุ่มการเมืองพรรคเดียวไหมกลุ่มเดียวไหมแต่ถ้าเกิด นโยบายหรือหลักการหรือข้อเสนอทัศนคติอะไรต่างๆ ที่ฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์กับชาวบ้านไม่ใช่หลอกชาวบ้านนะ ไม่ใช่หลอกชาวบ้านไม่ใช่พูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นแต่ว่าพูดแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างให้ประเทศเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้น
อืม ค่ะ
นะสร้างประเทศหรือให้ข้อคิด คำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์ประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าในขณะนี้มันดีหมดอะนะฮะ
อืม
ใครจะมีความจริงใจใครจะเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้ามองถึงหลักการประโยชน์สุดท้าย ของบุคคลของกลุ่มเนี่ยถ้าเพื่อประโยชน์ของสังคมเนี่ยมันก็ดีนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นการเดินสายของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพหรืออะไรแต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ประเทศหรือสังคมมันสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะ
อืม
แต่ว่ามันจะผิดมันจะถูกอย่างไรเนี่ยก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลยถ้าปล่อยไว้ประเทศเป็นอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือแน่นอนผมเชื่อว่าไอ้สงครามกลางเมืองสงครามประชาชนในบ้านเรามันคงเกิดไม่ได้ในสภาวะการนับถือศาสนาอะไรว่าวัฒนธรรมอะไรต่างๆผมเชื่อว่ามันคงเกิดยากมากนะแต่ว่ามันมีความ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สงบมีความ วุ่นวายในทางการเมืองภาวะเศรษฐกิจการเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้หรือ นะผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้สังคมประเทศเนี่ยมันอยู่
คือ ค่ะ
ในภาวะอย่างนี้
ค่ะคือถ้าเรายังคงย่ำอยู่ณตอนนี้ณแบบนี้เนี่ยนะคะที่สถานการณ์ทางการเมืองไม่มั่นคงเนี่ยนักวิชาการในหลายๆท่านนักวิเคราะห์หลายๆท่านเขาก็ออกมาบอกแล้วอาจารย์เราจะย่ำยิ่งแย่ลงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นประเทศเราเป็นประเทศอันตรายแล้วอ่ะเขาห้ามเข้าแล้วอ่ะ
คือผม คือคุณสุจาธรนะผมมองอย่างนี้ผมมองว่า ไอ้พวกที่ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นนักกฎหมายระดับสระดับ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ย หยุดพูด เสียบ้างก็ดี
อืม <chuckles> ค่ะ
นะคือพูดแล้วเนี่ย ถ้าคนอย่างปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายบางท่านที่ออกทางสื่อทางอะไร ถ้าคน ไม่รู้กฎหมายก็พอที่จะเชื่อได้แต่ถ้าคนที่พอรู้กฎหมายบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
ไม่น่าที่จะ พูดในลักษณะอย่างนั้น
อืม
นะ คือผมไม่ระบุว่าเป็นใครแต่ว่า
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเห็นได้ว่ามีการอะไรนะกลับหน้ากลับหลังพูดอะไรที่มัน ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์คือมองแล้วมันเสียผู้ใหญ่
อ
นะเสียผู้ใหืญ่ซึ่งผมว่าในหลายเรื่องเนี่ยผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมมีอะไรต่างๆควรจะหยุดพูดซะบ้าง
ม
นะแล้วก็ให้ชาวบ้านที่เขา
ค่ะ
ไม่ได้เป็น นักการเมืองไม่ได้มีผล
ไม่ใช่เป็นศาสตราจารย์ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยอาจารย์
อะไรพวกนี้ก็ให้เขาแสดงความคิดเห็นอะไรบทบาทตามที่เขาอยากให้สังคมมันเป็น นะไม่ใช่ว่า
อืม
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนนั้นพูดอย่างนี้นะนักวิชาการคนนั้นพูดอย่างนี้
อืมอืม
นะสุดท้ายเนี่ยก็พูดเพื่อกลุ่มของตัวเองไม่ได้พูดเพื่อประโยชน์ของสังคม
ค่ะ ก็ต้อง ลองฟังผู้ที่จบปริญญาชีวิตบ้างนะคะอาจารย์ว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาอยากจะให้ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรสังคมเป็นอย่างไรนะคะ
ครับคือเราเข้าใจว่าสังคมในบ้านเราเราก็ไม่ได้เคยเห็นที่มันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้นะฮะแล้วปรากฏการณ์อย่างนี้ผมเชื่อว่ามันต้องมีทางออกมันต้องมีจุดจบของมันถ้าเกิดมันอยู่อย่างนี้ไปตลอดเนี่ยถามว่าประเทศมันจะไปอย่างไร
อืม ค่ะ อืม
สังคมมันจะอยู่อย่างไรชาวบ้านตาดำๆมันจะทำมาหากินกันอย่างไร เพราะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เสนอตัวในการที่จะแก้ไขปัญหามันจะได้มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่รับได้นะเป็นสิ่งแต่ว่าการ
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนั้นเนี่ยต้องเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านไม่ใช่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของ
อืม
ใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะแต่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านจริงๆนะซึ่งเราเข้าใจว่าเราคงมองออกในภาพการปัจจุบันว่า
อืม
ใครเป็นอย่างไรนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้อง
ค่ะ
ศึกษามันต้องติดตามแล้วมันต้อง เลือกว่า เราจะต่อต้านเราจะ ทักท้วงเราจะตรวจสอบเราจะเลือกคนเข้าไปทำหน้าที่ในโอกาสต่อไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะซึ่ง
อืม
ก็มันอยู่ในมือของชาวบ้านมันอยู่ในมือของประชาชนที่จะให้ประเทศมันเดินไปทางไหนเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เคยมีคนบอกไว้เหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าถ้า หาทางออกไม่เจอก็เดินกลับทางเดิมไปจุดตั้งต้นใหม่ <laughs> แล้วก็ว่ากันใหม่ทีนี้ว่าจะเอายังไงนะคะเพราะยังไงเนี่ยมันมีอยู่แล้วทางที่จะออกไปได้สวยได้ดีนะคะค่ะวันนี้หมดเวลาของรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวแล้วนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในสถานการณ์ที่การเมืองบ้านเรายังไม่มั่นคงอย่างนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อำนวยอินทสโรด้วยค่ะแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ครับ ครับ ครับ
11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว